สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับการตัดสินใจลาออกจากการเป็นนักข่าวอูโสในเครือเนชั่นของนายประวิทย์โรจนับพึกนั้น เพราะว่าถูกกดดันจากภายในองค์กรหลังจากที่เขาได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากการจับกลุมหรือว่าลุมขังเพื่อปรับทัศนคติรอบที่2นะครับเป็นเวลา3วันเนื่องจากวิาพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับเรื่องนี้ก็เป็นการตอกย้ำไม่เห็นถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพของสื่อในประเทศไทยที่อยู่ในขั้นที่จะเรียกว่าวิกฤตหรือว่าเป็นปัญหามากที่สุดนะครับซึ่งเรื่องนี้ต่างประเทศก็จับตามองและวิาพากษ์วิจารณ์ด้วยเหมือนกันนะครับนับจากนี้ไปนะครับนัก ข่าวอุโสท่านนี้จะดําเนินชีวิตอย่างไรคุยกับคุณประวิตรรจนพกฤฤึกผ่านทางโทรศัพท์นะครับเพราะว่าถูกกดดันจากภายในองค์กรใช่ไหมฮะหรือมาจากเหตุผลสําคัญคืออะไรครับทอเนี้ยทางผู้บริหารก็บอกว่าถ้าเกิดผมพบอยอ่างน,นัน่าจะคงจะสามารถช่วยแบ่งเบาแรงเหการณนแรงกดมหาศาลต่สารพัดป่าที่เข้ามาตอนนี้อืมควา,คามเห็นต่างเกี่ยวกับจุดยืนผม,มอะไรต่างเนี่ยค ผมก็เลยตัดสินใจลาออกอนะฮะเพื่อที่จะผ่อนออแรงกดดันทั้งจากข้างในและข้างนอกข,ของอ่าตอนับสคิดเดรชั่นครับคืออาเ่นทแต่วลาก่อนก่อนที่จะลาออกเนี่ยได้มีการคุยกับทางหมายถึงว่าคุณประวิทย์เองได้คุยกับทางผู้บริหารหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในในสำนักข่าวไหมครับก็คือคุยกับผู้บริหารคนนี้นะครับอ๋อคนเเองเหรอฮะครับครับ คือผมเข้าใจว่าทางกองบรรณาธิการและผู้บริหารระดับสูงสุดก็ได้ตัดสินใจแล้วให้ทีกงานนี้เนี่ยคุยกับผมผู้บริหารสนธิสิทธกับผมอครับครับคือก็เท่ากับว่าเป็นการกดดันให้ลาออกเขาขอให้ผมลาออกเพราะว่าผมกป็นเชั่นะครับตุกระกันสาระคัะผมมองว่าผมเนี่ยเป็นลูกมอเอเนชั่นอยู่ในมา2.3ปีถ้าช่วยอะไรได้ผมก็ยินดีผมก็เลยตัดสินใจลาออกอ๋อครับครับแต่เซฟองค์กรผมก็ยินดี ของมีสุดที่แทกจริผมครับครัทีนี้พอพอออกอย่างนี้แล้วรู้สึกไงฮะหมยถ่าทำมาตั้งยี่สิบกว่าปีใช่ไหมฮะอ่าหปรับตัวไม่ได้เลยครับกินข้าวไม่ค่อยลงนอนไม่ค่อยหลับครับบอกตามตรงครับอืมแก็แต่ก็เริ่มมีบางองค์กรติดต่อมาบ้างแล้วสนใจไปทำรูวผนี้หรือเปล่าแต่ว่านี่พูด ว่าอย่างน้ำตาขึมแล้วผมปลูกพันมาของค์กรหลาจะเห็นต่างกันมีตาที่เห็นต่างกันเยอะแยะมันมีหลายเรื่องที่ผมอาจจะไม่ได้เห็นด้ว่กันนแต่เน่ยแต่เอ่อเลือกรมันก็คือบ้านของผมนะครับเออฮะครับครับยี่สิบสามปีที่ผ่านมาเนี้ไม่เคยคิดที่จะไปอยู่ที่ไหนเลยใช่ไหมครับตั้ง,ต,งตั้งที่ว่าโดยศักยภาพของคุณประวิทยเองเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวภายในหรือต่างประเทศแต่ว่าไม่เคยคิดที่จะลาออกเลยแหละฮะในยี่สิบสามปีที่ผ่านมา เรียกว่าแทบจะไม่เคยคิดเลยก็น,น่าจะได้มันมีบางครั้ง,งเธอรัฐบพอมีปัญหาภายในหรืออะไรแต่เอาเรียกจริงๆก็คงไม่เคยคิจริงๆครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคนส่วนใหญ่จะน,น้อในหนังสือพิมพ์ะสดชั้นแลขอย้ำว่าหนังสือพิมพ์แเดชั้นไม่ได้รวมทีวีหรือวิทยุหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าเขาก็เข้าใจผมและผมก็เข้าใจเขาพอสมควรเราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันก็รู้จักกันดีอยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนนะครับมันก็คืออยู่ในชั้นเนี่ยผมมีโอกาสเขียนเกี่ยวกับ การเมืองสังคมไทยนะคะในภาษา,าอังกฤษถ้าเกิดตัวอย่างไปทากับท่านต่างประเทศเนี่ยมันจะต้องเป็นวิ่งเป็นแมหมาไล่เนื้อที่ตามอะไรก็ได้ที่ทางฝรั่งหรือต่างชาติเขาตัดสิในใจพราะั้นครัับบครในขณะที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเขียนเรื่องเกี่ยวกับไทยปทไปอย่างถ้าเป็นที่ค่อนข้างก็เป็นที่ครับแล้วเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถสื่อกับสังคมกว้างในต่างประเทศหรือในบรรดาชาวต่างชาติและ็รถานทูตองค์กรนานาชาติในไทยได้ครับครับ เออถึงแม้ถึงแม,งม้ตอนนี้นี่ยังมีคนดา่ากันไปด่ากันมาในโซเชียลมีเดียต่าง <c oughs> ไปหมดครับ <c oughs> ตอนนี้ก็โดนหมดทั้งทั้งคนที่มาเกา่ากับผมคือตอนนี้มันเป็นตะลุมบอลอืมค่ะแล้วผมก็มพยายามจะไปอต่อร้อนต่อความกับใครก็ตา,ตามที่เขาต้องการให้ผมออกนะครับ <c oughs> ผมคิดว่ามันนี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมสนใจเลยผมสนใจที่ผมมาอยู่ในสื่อผมคิดว่าอยากจะรับใช้สังคมเขียนข่าวเขียนข้อวิเคราะห์บทเว่อวิเคราะห์บทัศนะ เพื่อให้สังคมมันมีเสรีภาพมีประชาธิปไตยคุณภาพมากกว่านี้ครับครับ,รบไม่มานั่งเสียเวลากับสิ่งที่เรียกว่าออฟฟิศพอลิ i c s หรือการเมืองภายในออฟฟิศครับเพื่อนร่วมอาชีพอย่างกรณีของคุณกระหนกเนี่ยมีผลอย่างสําคัญที่ทําให้คุณต้องถูกออกมาในครั้งนี้หรือถูกกดดันให้ต้องลาออกเป็นความจริงไหมครับครับผมก็อาจจะ แคประเมินน่นะครับผมจะไปทราบได้ไงเพราะว่ก่อนที่ผู้บริหารรุ่นที่ที่มาเสนอว่าผมควรจะลาออกเนี่ยปตัดสินใจเสนอให้ผมลาออกเนี่ยก่อนหน้านั้นมันมีปัจจัยอะไรบ้างแต่แน่นอนครับปัจจัยของคุณกหนกก็คงจะเป็นปัจจัยที่สําคัญปัจจัยหนึ่งวันนี้นักข่าวที่มาของเขาตกลงเรื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับวิเคราะห์ลงไปแล้วก็อ้างถึงเหตุการณ์นี้อม้วงสื่อเองที่มองเข้าไปในเครือเนชั่นเนี่ยก็มองว่าสุดท้ายเนี่ยเนชั่นก็เลือกกหนกแทนที่จะเป็นเลือกประวิษณ รู้สึกอย่างไรครับผมคิดหนอยนะครับเพราะว่าผมก็ถนัดดีว่าเสียงอที่ออกมาทางแนวผมเนี่ยน่าจะเป็นคนเื่วนน้อยในเกิร์เอเนชั่นครับจะเลือกอะไรก็เป็นเสร็จของเขาอะนะครับ,รบแต่ว่ามันก็น่าเสียดายเพราะว่าในความเห็นในความเห็นผมนจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเลือกเลยหนังสือหรพิมพ์ที่มีคุณภาพสามารถมีพื้นที่สำหรับความเห็นที่หลากหลายได้ถนะึงที่มีคุณภาพ ควรจะเปิดกว้างยกตัวอ,อย่างดูไทยรัฐนะครับไทยรัฐมีทั้งคอลัมน์ทั้งกระตูนที่มีมุมมองต่างขวดตกางมือแลอยู่ด้วยกันนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไทยรัฐเนี่ยเป็นที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยอืมครับคุณประวิทย์เองเนี่ยมีความรู้สึกไหมครับว่าอยู่ในเนชั่นที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงสิบปีสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกมองจากภายในว่าเหมือนกับว่าเป็นอะไรละ่ะเป็นส่วนเกินเป็นสิ่งแปลกปลอมในองค์กร เคยรู้สึกอย่างนั้นไหมครับจะเรียกว่าแกะดำน่าจะดีกว่านะครับผมคิดว่าเราเป็นแกะดำตัวหนึ่ง แบบีบ้างหนึ่งตัวก็ได้ก็ต้องไปเช็คตัวนะเหลืออยู่รึเปล่าท่าผมสรางน่าจะเหลืออยู่หลายตัวอยู่นะครับส่วนใหญ่เขาโลโปรไฟล์กันนะครับอ๋อครับแต่ผมไม่ได้มองเป็นปัญหาคือผมไม่คิดว่าเราต้องไปอยู่ในองค์กรที่ทุกคนคิดเหมือนกันหรือคนส่วนใหญ่คิดเหมือนกันแต่ว่าถ้าคนอื่นมองเป็นปัญหาอันนั้นก็เป็นปัญหาคนอื่นนะในส่วนตัวผมไม่เคยคิดเลยและผมเคารพความเห็นต่างไม่ว่าจะเป็นคู่ตรงไหนความเห็นรับสุดรักรัประหารหรืออะไรก็ตามแต่เราอยู่กันได้ กลับไปในส่วนของงานเราไปก้าวไก่กันเ้าให้พื้นที่แสดงความเห็นที่หลากหลายปาดของคุณกหนกในเนชั่นนี้มีมากแค่ไหนครับเออจริงๆผมไม่ทราบเท่าไหร่เลยนะครับเพราะ mm hmm. ว่าอย่างที่ทราบคุณกะนกทาทีวีแล้วผมทำภาพยนต์โดยส่วนตัวที่เราไม่เคยคุยกันจะจำไป <c oughs> ผมไม่เคยไปเปลี่ยนช่างหรือไปสนใจแกนะครับผมเข้าใจว่าทําไมแจะออกมาเพราะว่าอุดมการณ์ของแจงที่มันออกไปทางนั้นนะครับ mm hmm. แต่ส่วนตัวเราไม่มีเรื่องไม่รู้จัก mm hmm. ไม่เคยคุย มาอยู่เป็นคนละชั้นด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเดินผ่านควาดเห็นได้ถ้าจะดึได้ว่าเขามีดขุดกระหนกก็กแค่นั้นเองครับ<ม>แค่อาการที่หน้าถ้าแบบทุกขที่สุดเพราะผมไม่อยากจะมานั่งโตเถยียงก็คือมันเป็นอาการของคนในสังคมที่สาม,มารถอยู่ร่วมกับความเห็นตาา<ม>่างได้เป็นปัญหามากในสังคมไทยนี้คือถ้าคนเห็นต่งางกันทางเมืองเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนเป็นศัตรูนเนี่ยปัญหาสังคมที่เป็นปัญหาใหญ่ทางการเมืองสังคมไทยตอนนี้คือคนเรา ต่างทางการมีเป็นัตรูมความเปลียดชังอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มไม่ได้แค่ในวงการสื่อแต่ว่ามันเป็นทัทุกวงการเลยครับมสมาคมเองโดยเฉพาะกรรมการด้านจริยธรรมของสื่อคุณจกักริดเพิ่มพูลเนี่ยนะครับก็บอกว่า จริงๆเขาก็มองว่าการการที่คุณประวิทย์เองใช้เสรีภาพเนี่ยก็สามารถใช้ได้แต่ว่าเสรีภาพของคุณประวิทย์ที่ใช้ในการวิาพากษ์วิจารณ์หรือการตั้งคําถามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ,อาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเนี่ยเป็นการใช้เสรีภาพที่ไม่มีความรับผิดชอบอธิบายเรื่องนี้อย่างไรครับ,บนั่นก็เป็นมุมมองของคุณจักรเพชรนะครับครับ คำอธิบายของผมก็คือผมไม่เคยวางอุดมการหลให้ผิดใครเปลี่ยนทางฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองหรือสถกกาบัานหรืออะไรเลยส mm ิ hmm. ่งที่ผมต้องการเห็นก็คือการปฏิรูปกฎหมายหมี่ระดมเรชาธิปไตซึ่งตอนนี้ก็ต้องวางไว้ก่อนนนะครับก็ทาของสชก็ขอให้ผมไอ,อมานั่งพูดอะไรมากเรื่องนี้แต่ว่าพูดตรงๆเลยก็คือว่าผม เปลียเ้มง่ายๆนะครับเหมือนกับว่าการที่เราต้องการแค่ให้กฎหมายนี้เนี่ยมีลดโทษมีโทษที่น้อยลงถ้ามันมีดูนกาเป็นเหตุเป็นผลเมื่อเทียบกับนานา,นาอรารยประเทศแล้วก็สโคปของการฟ้องว่ามันฟ้องโดยใครได้บ้างสามารถฟ้องโดยผู้ใดได้บ้างแล้วเขียนให้ชัดเจนว่าความผิดจริงๆเนี่ยจะตีความอย่าให้มันดิ้นไปกว้างจนครอบจักรวาลสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอยากจะเห็นนั่นนม่นด้หมาครับว่าผมเกลียดสถาบันกษรตริย์นะครับเช่นเดียวกันเหมือนกับการที่บอกว่า ผมเนี่ยซึ่งผมก็มีจุนยืนนะครับบอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับโทษประหารชีวิตการที่ผมไม่เห็นโทษด้วยกับโทษประหารชีวิตโดยเฉพาะความเชื่อของผมว่าและหลายคนที่เห็นด้วยกับผมเนี่ยว่าชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วมนุษย์นะว,ว่าอาชญากรจะเลวร้แค่ไหนเนี่ยก็สมควรได้รับการาาามีโอกาสแก้ตัวได้เพราะฉะนั้นการติดคุกเนี่ยน่าจะ อ,อ,อ,อย่างยาวนานเนี่ยจะเป็นการทำโทษอย่างสะสมแต่การที่เราต่อต้านโทษประหารชีวิตหรือเพ่งเรือ่อตโทษประหารชีวิตไม่ได้หมายความว่าเรายอกเอื้อหรืออยาจะเห็นให้มันเกิดอัาธารรมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสื่อมวลชนในการทําหน้าที่เนี่ยเราควรจะรับผิดชอบกับอะไรยังไง <ๆ S 2> ฮะกรอบหรือความหมายของคําว่ารับผิดชอบเนี่ยมันมันคือรับผิดชอบใครรับผิดชอบอะไรยังไงในความหมายของคุณประวิตย์ครับ คือรับที่ชอบของสื่อเนี่ยนะฮะและกรอมันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมคิดว่าในแต่ละสังคมจะไม่เหมือนกันมันเป็นสิ่งที่มีพลาวาัตหรือไดนามนกีเราจะต้องหากติาาการ่วมกันที่พอใจได้แต่ความจริงที่ว่าคนจำนวนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเรื่องสถาบันจะต้องห้ีไป่างประเทศแล้วก็ไปพูดอะไรที่อาจจะจริงบ้างใช่บ้างก็กาตามแต่เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเสรีภาพในการพูดเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยยังมีจำกัดบ้ากในสังคมไทยครับอืมอืมครับมีการตั้งคำถามกับองค์กรด้วยเหมือนกันนะครับว่าถ้าหากว่า สื่อมวลชนคนไหนที่มีเสรีภาพใช้เสรีภาพเกินขอบเขตหรือว่าเกินความรับผิดชอบหรือว่าไม่อยู่บนความรับผิดชอบเนี่ยองค์กรสื่อก็ไม่ควรที่จะมาออกมาปกป้องอันนี้ก็เป็นความคิดหนึ่งเหมือนกันรู้สึกยังไงครับอผมก็เครารพความคิดเช่นนั้นครับไม่มีปัญหาเลยครับก็ผมทุกบอกหาะกันตรงนะผมขอบคุณสมา,าคมนักข่าวหรือ,อเคือธนาคาการเงินที่ออกมาเรียกร้องให้ีการปล่อยตัวผมตอนที่ผมถูกขัง ในรอบที่สองเนี่ยนะค,ะครับแต่ผมไม่เคยไปเรียกร้องให้ใครออกมานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นมุมมองเขาเขามีสิทธิ์ที่จะมีมุมมองอแบบนั้นนะครับซึ่งแน่นอนมันเป็นมุมมองที่แตกจากผมผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ยจะมีเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยอย่างจํากัดไปครับในความเห็นผมอืมครับครับ,รบ,รบข้อเขียนหรือว่าบทวิจารณ์ของคุณประวิทย์เองเนี่ยก็ถูกมองนะครับจากทั้งคอสชอจาก กลุ่มสื่อบางกลุ่มบางคนนะฮะว่าเป็นการยุยงปลุกปั่นทําให้เกิดความเกลียดชังคิดอย่างไรครับข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเมื่อเร็วนี้ในงานที่ผมก็โพสในเฟซบุ๊กว่าให้คนที่ไม่เห็นด้วยสรราระสหนี่หยุดที่จะเรียกคนเอกประยุทธ์ด้วยการใช้คําว่าตาเหล่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนผมคิดว่านี่มันคือสิ่งที่มันใกล้ สิ่งที่เรียกว่าเฮตอีกคือถ้าเราไม่เห็นเรื่องกับคอสชอหรือไม่เห็นเรื่องกับใครก็ทางแต่เราเปิดใช้เหตุผลไม่ใช่ความเปลี่ยนชังไม่เคยเรียกร้องให้ใครมีความเปลี่ยนชงังกบฝ่ายตรงข้ามแลทุกวันนี้ผมก็มองคอสชออด้วยความไม่เปลี่ยนชังนะครับผมก็เข้าใจตอนที่เข้าฟันระกอบทหารบรรดานายในายฟันว่ามันเป็นเรื่องของความเห็นตา่างมันไม่ใช่เรื่องของความเปลี่ยนชงังส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใครสรุปเช่นนี้เนี่ยถ้าเขาไม่ยกตัวอย่างมาให้ชัดเนี่ยผมก็คงต้องตอบว่านั่นคือการใส่ร้ายผม อืครับครับครับมันเป็นภาวะที่ยากลำบากแค่ไหนวิกฤตแค่ไหนในในในฐานะที่ทําหน้าที่นี้อยู่ในประเทศไทยครับคื มันไม่ยากลำบากเลยถ้าคุณเป็นสื่อที่เห็นด้วยกับอ,อสชออคุณก็มีเสรีภาพแต่ที่จะเชียร์อสชอแต่ถ้าคุณไม่เห็นด้วยถ้าคุณคิดว่ารักทหารแล้วก็การอยู่ภายใต้ทหารเนี่ยเป็นสภาพที่ไม่ปกติผู้อยากาจะแสดงออกเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยก็จะมีปัญหาโดยเฉพาะถ้าคุณแหลมออกไปเขาก็จะพยายามจำกัดพูดตรงๆนะครับรอบที่สองเขาเอาเข้าไปขังสองคืนสามวันเนี่ยนะ,ค,ะครับครับ ทางกระหาตุ่ยกับผมเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องทางแสดงออกผ่านทวิตเตอร์มากเป็นพิเศษเขามองว่ามันเป็นเวทีที่เขาควบคุมไม่ได้เขาไม่สามารถควบคุมได้แล้วมันมีการแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางรวดเร็วเป็นสิ่งที่เขางเป็นไวรัลมากอย่างยิ่งอันน่้นคือสิ่งที่เขาสะเห่วงนะครับผมคิดว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแลนด์สเคปหรือรูปรศน์ของการสื่อสารของประชาชนในโลก ผมทั้งประเทศไทยครับอืมครับจะต้องยอมรับก่อนว่าอตอนนี้ก็คือศบชก็ยึดอำนาจไว้ได้แต่ครับเราแต่ปัญหาก็คือเวลาสื่อเนี่ยรายงานข่าวผมแบบว่าการอยู่ในสภาพการอยู่ในสภาพที่อยู่ใต้เด็จการทหารนี่เป็นเรื่องปกตินมันจ้เป็นปัญหาครับแต่ถ้าเกิดการเคยเชินว่าเน,น,น,นี่ยนะพุทธมีรัฐทหารมันก็เป็นเรื่องที่ดับได้นะครับ พราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยหลังจากเกิดรัฐประหารผมก็ไปทวีตการรายงานผมเป็นเหมือนจาับก,การเมืองโดยปกติหถึงที่ภาษาเกิดเรียกว่า politics abnormal ครับ,รบผมระหนักดีว่าน,นี่นเราไม่ได้อยู่ในสภาพ,พ,าพปกติเป็นการที่อีกจำนวนหนึ่งเพยายามเสนอรายงานของผมก็เราเราอยู่ในสภาพการเมืองที่ปกตินีมันจะทําให้สังคมเนี่ยยินยอมแล้วก็ยอมรับสภาพอย่างนี้แล้วมันไม่เป็นผลดีต่อนนี้นาคตเพราะมันอาจจะเพื่อให้เกิดรัฐประหารเศร้ฐกิจต้างอนาบนครับ นำประเทศมีการข่มขู่คุกคามหรือว่าตําหนิเหยียดยามสื่อในประเทศไทยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสื่อเองเขาไม่รู้สึกรู้สาอะไรกันเลยหรอฮะหรือยังไงผมคิดว่าหลายสื่อไทยจำนวนไม่น้อยเขาอาจจะไม่ได้รับข่าวสารจากต่างประเทศอย่างเพียงพอนะครับเป็นข่าวสารที่เขียนโดยสื่อต่างประเทศเกี่ยวของเมืองไทยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคำศัพท์ทางภาษาหรือความไม่สนใจนะครับค่ะ แล้วก็ความเชื่อที่ว่าสังคมไทยมีลักษณะพิเศษก็เราไม่เข้าใ,ใจาไทยตั่งชา้าไม่เข้าใจไทยทั้งที่ความจริงเนี่ยถ้าเราไปดูสิ่งที่สื่อส่างคาดเกี่ยวกับเสียงของคนไทยในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาอะไรก็ตามแต่่มันมีข้อมูลมีมุมมองที่น่าสนใจมันอาจจะไม่ได้ถูกมดแต่ว่าเราจะต้องเปิดว่างและพยายามดูว่าเขามองเราว่าอย่างไรด้วยนะครับผมก็อยากจะเห็นสมาคมพูดข่าว ที่มีความคิดในเชิงวิเคราะห์มากกว่านี้เปนตัวเองแล้วก็ดูสังคมผมก็เอา้า่เป็นคงหน้าที่ของสื่ภาพในการบอกสิ่งอย่างสันติจะไม่เกิดชังยังเป็นสิ่งที่ทําให้เกิดเป็นจริงไม่ได้ในสังคมและสื่อเนี่ยมีบทบาทสคำคัญมากในการสร้างขันตินะครับเี่นการคุ้มครักวัฒนธรรมที่คนไทยที่เคยมีขันติแต่ความแตกต่าสงสำคัญแต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยนะครับอันนน้าสืญญส่อสาร ถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่วิกฤตที่สุดและตกต่ำที่สุดของคนทําสื่อในประเทศไทยไหมครับออจริงๆมันก็เทียบยากนะครับาอายุคเมื่อสินปีที่แล้อตั้งหลายควตสวรนถูกไหมครับแต่ว่าอาจจะเรียกได้ว่าถึงแม่จะมองคนอย่างคุณจอมอาจจะมองว่าตกาต่ำไบในขณะเดียวกัน,กนตอนนี้ คือนนเนี่ยไม่สามารถคือกระแสหลักเนี่ยไม่สามารถปาดข้อกันแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้แล้วเพราะว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยเนี่ยจะจำนวนเครื่องขึ้นเรื่อยๆเ,เนี่ยกำลับบงเข้าถึงข้อมูลรักเปลี่ยนขึ้นกันและกันผ่านโซเชียลมีเดียนะครับแไม่ว่าจะเป็นทวิตเตอร์หรือเฟซบุ๊กหรือไลน์ต่างๆอืมครับครับทีนี้พอเราออกอย่างนี้แล้วเนี่ยอนาคตวางไว้อย่างไรครับคือตอนนี้ก็ยังในอย่างชื่อว่านะครับยังต้องทํางานจะถึงชึ้นเดือนนะครับอ่ฮะครับที่แต่ละท่น ก็มีฟังที่เริมติดต่อมาบ้างแล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปคุยในรายละเอียดครับเร <c oughs> ื่อ่เริ่มมีแต่ก็ยังคงแต่ก็ยังคงยืนหยัดที่จะทําข่าวอยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ได้คิดจะอยู่ต่าง<ผ>มไม่คิดจะไป<จ>ะอยู่ต่างประเทศไม่มีครับถ้ผมลิงกอกไปนะแะ้วครับผมอยู่ตรงนี้แล้วผมก็บอกทางกอนสชชงครับว่าผมผมแสดงความเห็นใช้ชื่อนามสกุลจริงแล้วผมก็ไม่ไปไหนผมเชื่อว่าเราจะต้องยืนหยัดตรงนี้แล้วก็ แสดงความเห็นต่างนะครับผลักดันให้สังคมเนี่ยมีความเคารพมีความเห็นหลากหลาย mm hmm. แล้วก็อยู่ร่วมกันได้แล้วมันจะมีความเห็นต่างก็ยังคับทั่คุะลักษณะการบ้านเมืองไทยให้กับทั้งคนไทยและต่างชาติครรับ mm hmm. ปรเปนะททยไและต่างประเทศรับทราบต่อไปครับครับ,รบที่สำนักข่าวที่ติดต่อมานี่เป็นสำนักข่าวในในเมืองไทยใช่ไหมครับหรือในต่างประเทศครับผม เป็นของไทยหนึ่งที่และของต่างประเทศหนึ่งที่จะขออยังไม่บอกครับครับคงยังไม่หนีไปไหนครับเราหวังว่าคอสชจะเข้าใจและให้พื้นที่เพียงพอสําหรับคนที่เห็นต่างในสังคมไทยที่จะมีที่ยืนผมก็ได้บอกคอสชไปบอกเจ้าหน้าที่ทหารที่คุมตัวที่มาคุยสอบถามสอบปากคําผมในเมื่อต้อนทิตย์ที่ผ่านมาแต่วันอาทิตย์ว่าอย่าไปผลักคนที่เห็นต่างตกเผลวนะครับ มีอำนาจก็อยาใช้อำนาจมากเกิกนไปครับครับครับจะเห็นต่างหรือเหตุต่อต้านหรืออะไรอย่มงผมได้คมีปัญหากัรบูมองนนะครับต่ขอให้เราอย่าปลูกเอาความเห็นต่างทางการเมืองไปยึดไปโย,ยงกับความเกลียดชังนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือคนที่เห็นต่างครับ,รบเหมายความว่าเอ,อ คนที่อยากเห็นสังคมมีเสรีภาพอิประชาธิเต็เนี่ยจะต้องพร้อมที่จะยืนหยัดปกป้องคนที่เห็นต่างทางการเมืองครับไม่ใช่ไปทําลายคนที่เห็นต่างทางการเมืองครับกรณีของคุณประวิทยเนี่ยจะทําให้สมาคมนักข่าวมีความตื่นตัวหรือว่าคนในวิชาชีพสื่อจะตื่นขึ้นมาแล้วก็หาทางที่จะแก้ปัญหานี้ได้ไหมครับในเรื่องของการทําหน้าที่สื่ออย่างตรงไปตรงมาในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ เออผมก็คงไม่ได้ว่าคาดหวังอะไรมากนะครับแต่ผมก็ทราบว่ามีความตื่นตัวมากในโซเชียลมีเดียหรือในว่วงรัฐข่าวจำนวนหนึ่งผมหวังอย่างน้อยสุดว่าในกรณีผมเนี่ยจะเป็นบทเรียนบทเรียนหนึ่งของออพัฒนาการของสื่อไทยครับถพาอย่างนั้นเกิดสิ่งนั้นได้มีเอ,อคนรุ่นน้องรุ่นหลังที่ได้รับแรงบันดาลใจ แต่ผมผมก็ยินดีแล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้วกับสิ่งที่ผมทําไปแล้ะราคาที่ผมต้องจ่ายครับอืมครับครับก็ยังไงก็ให้กำลังใจนะฮะแล้วก็ชื่นชมในความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวแล้วก็ความมั่นคงในจุดยืนและหลักการของความเป็นสื่อมวลชนในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์และก็เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับขอบคุณมากครับคุณประวิทย์ครับครับเป็นการครับขอบคุณครับครับขอบคจอครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ คุณประวิทย์โรจนพลึกนะครับอดีตผู้สื่อข่าวอุโสข,ของหนังสือพิมพ์ในเครือเนชั่นแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วและนี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งของสื่อมวลชนนะครับไทยที่ทําหน้าที่อย่างเที่ยงตรงและก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาโดยหลักของวิชาชีพนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ในสังคมไทยในรัฐบาลที่ยังคงมีความเป็นเผด็จการหรือว่าเป็นรัฐบาลที่ยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของ สิทธิเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยนะครับและนี่คือทั้งหมดของเสียงไทยเพื่อเสริภาพของคนไทยในคืนนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ